อรุณสวัสดิ์ครับผมทุกคน บรรยากาศครับ
ไป River Life Resort นะครับผม ใครผ่านมาไซโยกก็มาแวะพักกันนะครับ ดีดีครับผม นี่ผมก็ กลับบ้านครับ เดี๋ยวต้นก็ขี่ไปกับผม ตอนแรกชวนกันขี่ไปไหนต่อไหนเยอะเลย แต่ว่าไม่ได้ครับผม รีบกลับบ้านครับผม เออ สองร้อยยี่สิบสี่โลจากนี่ครับผม <sighs> สนุกจังเลย สนุกมากๆเลย คือเหมือนกับ เราก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำนะครับ ผมนั่นแหละ นะครับ เราก็ดูวิวกันครับ ต้นก็เป็นคนน่ารักมากนะครับผม โอ้ช่วยผมเยอะนะครับ ดูแลผมเยอะเลยนะครับ ดูวิว โอ้โห โคตรสวยนะ เออ อ๋อ <laughs> ดูวิวครับผม ดูวิว จี เอส เอ เป็นรถที่ขี่ง่ายมาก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  มากจริงๆครับผม แป้งแบบ เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากสำหรับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วมันขี่ได้ง่ายขนาดนี้นะครับ จริงๆครับผม แห้งต้องยกให้แบบ บี เอ็ม เลยเหรอครับผม อ่ะกลับเป็นออโต้ เดี๋ยวต้นแวะเติมน้ำมันนะครับ <coughs> น้ำมันเหลือนิดเดียว โอ้ อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้สวยจังเลย บรรยากาศโคตรดีเลยเนาะ โอ้ยทุกคนเห็นช้างเปล่า น้อง น้อง <laughs> น่ารักจัง ร้อนไหมนั่นน่ะ ครับ เอ่อเก้าห้าสวัสดีครับเก้าห้าสามร้อย
เก้าห้าสองร้อยนะคะ
สามจ้ะ
สามร้อย
แป๊บนึงนะ อึ๊บโอ เคได้
อันนี้สามร้อย
<laughs> ผมแม่งก็ลุ้นแทนต้นแม่งจะพอเปล่าวะ
อะไรนะครับ
ผมก็ลุ้นแทนต้นแม่งจะพอหรือเปล่าวะ
มันหมดตั้งแต่ตรงนู้นแล้วแต่มันมาได้
เชี่ย
นี่พี่ติ๊กเติม
ผมเติมไป สามร้อยครับไม่มีครับ
อันนี้สามร้อย
เอ่อสองสองสอง
รวมเหรอคะ
สองหัวเลยนะแปดร้อย
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาก็ต้นพี่เป็นแขกต้นน่ะ
ไม่โอ้ยผมก็เอาไปขี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวกลางวันต้นนะ
แปดร้อยนะคะ
เดี๋ยวพี่บิ๊กวิ่งไปถ้าเกิดว่าเจออะไรแบบร้านที่พี่บิ๊กแวะได้นะกินข้าวอะครับ
ครับผม งั้นต้นต้นนำไหมเดี๋ยวพี่ตาม
ก็ไม่รู้เลยผมเนี่ยพี่
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
นี่ไงถามน้องน้อง
<laughs> เออ
อยากทานแบบไหนคะ
ธรรมดาง่ายๆเลยครับ
ง่ายๆตรงนี้จะมีตลาดจะเป็นร้านอาหารอยู่อะค่ะแล้วที่ไปไฟแดงยูเทิร์นที่สอง
มีตัวที่สอง
หนึ่งยูเทิร์นที่สามค่ะ
สาม
สามที่ที่สองที่สามนะ
อยู่ฝั่งฝั่งนี้
แบบนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เข้าใจว่าพี่เจอแล้วก็จอด ที่มันนับนับไม่ถูกไหนว่ายูเทิร์นสาม
เออพี่ก็งงเมื่อกี้เขาพูดไฟแดงแล้วก็ยูเทิร์นสามหรืออะไรสักอย่างหรือเอานี่เลยไหมแดงๆเนี่ย
ได้ครับได้
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมแยกกับต้นแล้วนะครับเมื่อกี้เรา แวะกินข้าวกันนะครับแล้วก็ แยกกันเรียบร้อยครับผมก็ กลับบ้านครับ โอเคตอนนี้ก็ เหลือผมอยู่ คนเดียวนะครับที่จะขี่กลับบ้านครับผมสนุกมากเลย เดี๋ยวถ้าต้นมาดูก็ขอบคุณต้นมากนะครับที่ชวนผมมา Ride to Talk กับต้นนะครับ เอ่อเป็นช่วงเวลาที่โคตรดีเลยครับผม แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวคง ได้พูดคุยกันไปเรื่อยๆแหละครับผมก็ถือว่าเป็นเพื่อนเป็น น้องคนหนึ่งแล้วนะครับที่รู้จักกันนะครับผม โอเค เราก็ขี่กันครับก็ทีนี้เราก็กลับมาขี่ ในแบบของผมนะครับก็ ไปตามเส้นทางเรื่อยๆครับอุ่ยบ้างอะไรบ้างก็ ก็ไปด้วยกันนะครับผม โอเค ไป อยู่บน จี เอส นี่แม่งโคตรดีเลย ทางแบบเมื่อกี้นี่สบายสบายเลยนะเพราะว่าเมื่อวานไปเจอแบบโหดมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้กลับไปจะ ตัดคลิปแรกก่อนครับแล้วเดี๋ยว คลิปสองเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยตัดนะครับก็น่าจะได้ดูวัน ที่สิบเอ็ด สิบสองนี่แหละครับผม แล้วเดี๋ยววันที่สิบสองเขาก็จะมารับรถคันนี้กลับแล้วนะครับ โอเคเป็นออโต้ดีกว่า นะครับ โอ้แม่งมองไม่เห็นเลยสะท้อนแดด อ๋อเปิดบลูทูธโหมดก่อน นี่เอาชิวลงเตี้ยหน่อยครับเพราะว่าจะได้ มองเห็นครับผม นี่ดูดิมีแต่ขี้ฝุ่นอะ <laughs> กำลังจะไปทางพนมทวนแล้ว คิดถึงถนนเส้นนี้มากเลย ผมไม่ได้ขี่มานานมากเส้นนี้นะครับ สมัยก่อนนะผมเคยมาถ่ายละครที่ โอ้โหพี่เฮี้ยไปไหมเนี่ย ที่ค่ายทหารสุรศรีนะครับผม แล้วก็เออ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา ผมจำได้ตอนนั้นผมขี่ Triumph ที ร้อยมาครับ ที ร้อยตัวยังไม่ใช่หม้อน้ำด้วยนะ ตั้งแต่สมัยนู้นเลยครับผม ขี่มาทางนี้แหละครับพนมทวนเจอไปเจอแยกแก่งเซียนใช่ไหมแล้วผมก็เลี้ยวขวาไปทางบ้านลาดย่าครับ คิดถึงมากเลย <laughs> นี่พัดรถเป๋เลยนะเมื่อกี้ อยู่เส้นพนมทวนแล้วครับเนี่ยดูดูดิดูดิดูดินี่ขนาด จี เอส นะ นี่ จี เอส เอ นะเว้ย <laughs> ยังพัดปลิวขนาดนี้เลยอ่ะ คิดดูว่าความแรงของลมข้างแม่งขนาดไหนครับ สิ่งหนึ่งที่อันตรายนะเวลาเราเดินทางนะ ช่วงคือช่วงลมกรรโชกแบบนี้นะทุกคนนะ เออระวังกันให้ดีๆนะครับผม แล้วมันเราไม่รู้ด้วยว่ามันจะมาตอนไหนอ่ะเออเพราะมันมันไม่มีรูปร่างให้เราเห็นอ่ะ <laughs> โอ้โหโบกกูปลิวเลยอ่ะ นี่ผมแบบแม่งเอียงตัวสู้กับลมอ่ะ <laughs> ถนนเส้นนี้ยังสวยเหมือนเดิมครับผม ผมยังชอบเหมือนเดิม เราขี่กันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เกรงใจต้นมากต้นเขาก็ขี่ตามหลังผมแล้วผมเป็นคนไม่ใช่คนผมเป็นคนขี่รถช้าใช่ไหมล่ะผมก็ขี่รถอยู่แบบเนี้ย ก็มีซัดบ้างนิดหน่อยร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ตลอดเวอ่ะไม่ใช่ตลอดทางครับผมก็เกรงใจต้นมากเลย <laughs> แต่ก็แยกกันแล้วครับผม โอ้ต้นเป็นคนนิสัยดีมากเลยนะทุกคนนิสัยน่ารักมากเลยนะ แอ้งเป็นแบบคนแบบนิสัยผู้ชายแมนแมนอ่ะแมนแมนคุยกันอ่ะทุกคนนึกออกไหม ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีอีโก้ไม่มีแบบ ไม่มีความโอ่อ่าที่จะมาแบบคุยกันแล้วอวดกันอ่ะทุกคนนึกคำนี้ออกไหม ผมก็เป็นคนธรรมดาแบบเนี้ยแบบที่ทุกคนเห็นเนี่ย ทุกคนก็ได้รู้จักว่าตัวจริงของผมผมก็เป็นแบบเนี้ยผมไม่มีความโอ่อ่าหรูหราหรือว่าเก่งกาจอะไรจะมาอวดมาโชว์อ่ะผมก็เป็นแบบนี้ให้เห็นอ่ะ แล้วเวลาเราคุยกันอ่ะมันมันมันโคตรดีเลยครับผม อืมมันดีมากๆเลยครับ แล้วก็เพื่อนของต้นหลายๆคนก็เป็นคนรู้จัก ของผมเป็นน้องๆของผมที่ผมรู้จัก เป็นพี่ที่ผมรู้จัก เออผมก็แบบเออเหมือนเหมือนสังคมผมกับต้นนี่มันอยู่ใกล้กัน คนรู้จักของต้นก็คือคนรู้จักของผมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนต้นก็คือแบบเพื่อนรุ่นน้องของผมเหมือนกัน อันนี้เราเพิ่งมารู้กันทีหลังนะครับผมไม่ได้รู้กันมาก่อน เออมันก็เหมือนแบบ เอออาจจะเป็นโชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกันได้มารู้จักกันนะครับผมได้เรียนรู้อะไร หลายอย่างจากต้นเยอะมากเลยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ดีครับดีมากๆเลย ผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะว่า ผมแม่งกลายเป็นคนแบบ กลายเป็นคนขี่รถช้าเนาะ จากสมัยก่อนนี่แบบ ผมไม่ขี่ช้าเลยนะ <laughs> สองร้อยต้องมีอ่ะเดี๋ยวนี้แบบแม่งกลายเป็นแบบนี้ไปผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ ตามวัยด้วยส่วนหนึ่งมั้ง เนาะแต่ว่าคนที่อายุเท่าผมก็ขี่เร็วเยอะแยะไปก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่ขี่ความเร็วแบบนี้มันผมก็กลับรู้สึกว่าเออ แม่งสนุกกว่าว่ะ เอออาจจะเป็นเพราะว่าผมสนุกกับความเร็วประมาณนี้ก็ได้ครับ โบกมือกันหน่อยครับผม เจอกันก็เหมือนกันเป็นเพื่อนกันนะบนถนนนะ ไฟแดงอีกแล้วเดี๋ยวได้จอดคุยกันแน่เลย สวัสดีครับ ไปเที่ยวไหนมาครับ
การมาครับ
อ๋อเหมือนกันเลย
ไปสามบาท
ผมไปแค่ไซโยก อันนี้กำลังจะกลับใช่ไหมครับ <laughs> เหมือนกัน
แล้วกลับแล้ว เรียกงาน
<laughs> ครับ เอาไม่หยุดเหรอพรุ่งนี้
ไม่ครับผมทำไอ้ขายของออนไลน์
อ๋อโอเค
ขายลำบาก
นะครับ
สบายเลยอย่างนี้
สบายครับ <laughs> แต่หนักมากเลยนะเวลายกขึ้นมาครับ เฮียเจนครับ ครับผม <laughs> ร้อนชิบหายเลยว่ะอากาศแบบ สามสิบเจ็ดองศาโหตอนนี้แม่งเปียกไปหมดแล้ว สวัสดีครับ ฮะ ไซโยกครับ ไซโยกอุ้ยทำไมมาเร็วอ่ะเมื่อกี้ผมแซงมาแล้วไม่ใช่เหรอแซงตรงนู้นเลยอ่ะ มาทางไหนอ่ะ
ไม่รู้เห็นเข้าแบบรัดไปทั่ว
<laughs> ดี เออ แต่โชคดีครับ
หนึ่งร้อยป่ะเนี่ย
ฮะ
ไปไปกับเพจเจ็ดศูนย์หนึ่งมาหรือเปล่า
ใช่ <laughs>
พวกผมลูกเกดเจ็ดศูนย์หนึ่งหมดเลยเนี่ย
อ๋อเหรอครับ ใช่เนี่ยเพิ่งแยกกับต้นเมื่อกี้นี้ครับ ใช่
ผมแก๊งเจ็ดศูนย์หนึ่งหมดเลยเนี่ย
เออโอเค เออ เออ
บอกเขาบอกกลางเออรัดไปคนละที่กัน
อะไรนะครับ
ผมไปกลางเพชรเออแต่เขาไปถ่ายงานใช่ปะล่ะ
อ่าฮะ ใช่
เนี่ยแก๊งเจ็ดศูนย์หนึ่งหมดเลยเนี่ย
โอ้โหเจ๋ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ว่าอยู่คุ้นๆเนี่ยรถ จี เอส พันสาม แล้วต้นขี่พันสามธรรมดาไปดิ
ใช่ต้นขี่พันสามธรรมดา เห็น
แก๊งพวกผมเลยเจ็ดศูนย์หนึ่งหมดเลย
เรียกวัน น่าจะวันพุธมั้งต้นบอกอาจจะลงแล้วครับที่ไปถ่ายกันมา ร้อนมากแต่สวย
ใช่ใช่ตรงนั้นผมเคยที่เคยไปไอ้รอยัลฟิลกันไง
ครับครับ อ๋อที่ต้นต้นเขาขี่นำใช่ไหม ที่ต้นเขาขี่นำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปบอกต้น
เจอเจอลูกเพจ
<laughs>
รับแก๊สเลยเนี่ย
เออ ตอนตอนนี้ผมอยู่เส้น บางเลนสุพรรณแล้วนะครับผมก็อีกเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วครับอีกประมาณห้าสิบนาทีนะครับผม ก็ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากนะครับ ระหว่างทางมาเจอแฟนคลับของ ต้นเจ็ดศูนย์หนึ่งด้วยเมื่อกี้เขาเปิดเสื้อให้ดูเป็นเสื้อเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ ทั้งแก๊งเลยครับเป็นลูกเป็นเอ่อ เป็นอยู่ในแฟนเพจของเจ็ดศูนย์หนึ่งครับผม <laughs> เขาถามผมว่าเมื่อกี้นี่ไปถ่ายคลิปกับเจ็ดศูนย์หนึ่งมาหรือเปล่าผมก็บอกว่าใช่ บอกว่าแล้วเชียวถึงว่าคุ้นๆ <laughs> เออแม่งโคตรดีเลยเว้ย <laughs> เออหวังว่าทุกคนที่ติดตามคลิปทั้งของผมแล้วก็ของต้นจะ ถูกใจสนุกสนานแล้วก็ได้อะไรดีๆกลับไปนะครับผม โอเคผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้ดีกว่านะครับก็ ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเอง ฝนตกถนนลื่นใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับผม โอเคครับผมฝากติดตามผมและต้นเจ็ดศูนย์หนึ่ง MOTO Vlog ด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ